อ่ะอ่านตามครูนะครับ อธิบายเพิ่ม เติมความรู้ นะครับ อสระอะนะอะกึ่งเสียงอะ ทอทงนะฮะทอทงสระอิทิอธิ บอใบไม้สระอายอยักษ์ บออายอบาย อธิบาย เพิ่ม พอพานสระเออสะกดด้วยมอม้าพอเออมอเพิ่มมาเอกเพิ่ม อธิบายเพิ่ม เติมความรู้ เติม ตอสระเออแล้วก็สะกดด้วยมอม้า ตอเออมอเติม คอวอนะพยัญชนะคอควายวอแหวนควบกล้ำ คอวออามอความ เติมความ รออูรูไม่โทรู้เติมความรู้ ต่อไปนะครับอ่านคำและสังเกตพยัญชนะต้นนะครับอ่านคำนะครับ ออานออ่านมะเอกอ่าน คออำคำ อ่านคำ และ ลอแอะและ และ สังเกต สออะงอสัง กอเอตอเกตสังเกตพะ ยออะยอนะครับซึ่งออกเสียงเป็นแม่กล พยัญชนะนะชอช้างเสียงสระอะกึ่งเสียงชนะ ต้น ตอนอตนหรือตอโอนอตนไม่โทต้น นะครับอ่านคำและสังเกตพยัญชนะต้น หมายความว่าไงหมายความว่าเราก็อ่านคำต่างๆนี้นะครับโดยเราสังเกตพยัญชนะต้นของแต่ละคำฉะนั้นให้เราสังเกตนะครับพยัญชนะต้นก็คือพยัญชนะที่อยู่ในคำคำนั้นนะครับซึ่งในคำคำนั้นจะมีพยัญชนะอาจจะอยู่ด้านหน้าสระก็ได้หรืออยู่ด้านหลังสระก็ได้นะครับแต่เราถือว่าเป็นพยัญชนะต้นในคำคำนั้นทั้งสิ้นนะครับซึ่งในหนังสือก็จะทำตัวหนาให้เราแล้วอย่างบรรทัดแรกเห็นไหมเราจะเห็นกอไก่ดอเด็กเป็นตัวหนาเห็นไหมครับจอจานดอเด็กเป็นตัวหนาจอปอปลาจอจานเป็นตัวหนาอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าพยัญชนะต้นให้เราลองสังเกตซึ่งจริงๆหน้านี้นะครับเราได้ผ่านการสะกดมาบ้างแล้วฉะนั้น ก่อนอื่นครูจะอ่านแบบไม่สะกดนะครับโดยให้น้องๆอ่านตามครูแล้วเดี๋ยวยังไงครูก็จะสะกดให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคอ่ะมาดูคำแรกนะครับ ไก่ดำ เห็นไหมพยัญชนะต้นคือกอไก่แล้วก็ดอเด็กนะครับ ไก่ดำ จำดี ปีจอ กอบัว ตัวโต ของเขา เสาผุ สุขา หาถุง หุงข้าว แม่น้ำ คำพูด รูดม่าน งานวัด นัดแนะ โอเค ลองกลับมาดูใหม่ทีนี้ครูจะสะกดให้ดูนะครับ คำแรก ไก่ดำ นะครับ พยัญชนะมีกอไก่ใช่ไหมสระไอไม้มาลายกอไอไก่ไม่เอกไก่นะกอไอไก่เอกไก่ ดออำดำ ไก่ดำ คำต่อไปจำดี จออำจำดออีดี จำดี ปีจอ ปออีปี จออจอ กอบัว กออกอบออัวบัว กอบัว ตัวโต ตออัวตัว ตอโอโต ของเขา ขอองอของ ขอเอาเขา ของเขา เสาผุ สอเอาเสา ผออุผุ เสาผุ สออุสุ ขออาขา สุขา หออาหา ถออุงอถุง หาถุง หุงข้าว หออุงอหุง ขออาวอขาวไม่โทข้าว หุงข้าว แม่น้ำ มอแอแมไม่เอกแม่ นออำนำไม่โทน้ำ แม่น้ำ คำพูด คออำคำ พออูดอพูด คำพูด รูดม่าน รออูดอรูด มออานอมานไม่เอกม่าน รูดม่าน งานวัด งออานองาน วออะดอวัด งานวัด นัดแนะ นออะดอนัด นอแอะแนะ นัดแนะ น้องๆลองฝึกอ่านแล้วก็สังเกตพยัญชนะให้ดีนะครับ เมื่อคล่องแล้วเดี๋ยวเรามาดูข้างล่างกันต่อนะครับ อ่านตามครูนะครับ อ่านคำและสังเกตสระนะครับ ในชุดข้างล่างนี้นะครับ เราจะอ่านคำแล้วก็ในคำเนี่ยให้เราสังเกตว่ามีสระอะไรบ้างอย่างไรนะครับ ฉะนั้นถ้าเราดูจากภาพรวมก่อน เราจะสังเกตเห็นว่ามันมีตัวหนาๆอยู่ใช่ไหมก็มีสระนะครับในคำคำนั้นอ่าทีนี้ครูก็จะอ่านให้ฟังก่อนในรอบแรกนะครับ ให้น้องๆลองอ่านพร้อมครูหรืออ่านตามครูก็ได้นะครับอ่ะคำที่หนึ่งมานะ ปะผุ จุใจ ไปเกาะ เงาะดี สีเทา เสาไฟ ไฟดำ คำขอ งอมือ ถือสา มาเถอะ เลอะเทอะ เฉอะแฉะ แคะหู ชูฝา ตายาย พายเรือ เสื่อสาด คาดเอว อ่ะทีนี้มาฝึกอ่านแล้วก็ฝึกสะกดอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยเราจะสังเกตสระไปพร้อมกับตามคำสั่งของเนื้อหานี้ด้วยอ่ะมาดูคำแรก มานะมอม้าสระอาเห็นไหมเป็นสระอานะครับ แล้วก็นอหนูสระอะ มออามา นออะนะ มานะคำต่อไปปะผุนะครับ ปออะปะ ผออุผุ ปะผุ ต่อไปนะครับ จุใจ จออุจุ จอไอใจนะครับสระไอไม้ม้วนนะครับ จออุจุ จอไอใจ จุใจ ต่อไป ไปเกาะ ปอไอไป กออเกาะสระอนะ ไปเกาะ เงาะดี งออเงาะ ดออีดี เงาะดี ต่อไป สีเทา สออีสี ทอเอาเทา สีเทา เสาไฟ สอเอาเสา ฟอไอไฟ เสาไฟ ไฟดำ ฝอไอไฟ ดออำดำ ไฟดำ คำขอ คออำคำ ขออขอ คำขอ งอมือ งอองอ มออือมือ งอมือ ถือสา ถออือถือ สออาสา ถือสา มาเถอะ มออามา ถอเอะเถอะ มาเถอะ เลอะเทอะ ลอเอะเลอะ ทอเอะเทอะ เลอะเทอะ เฉอะแฉะ ชอเอะเฉอะ ชอแอะแฉะ เฉอะแฉะ แคะหู คอแอะแคะ หออูหู แคะหู ชูฝา ชออูชู ฝออาฝา ชูฝา ตายาย ตออาตา ยออายอยาย ตายาย พายเรือ พออายอพาย รอเอือเรือ พายเรือ เสื่อสาด สอเอือเสือเอกเสื่อ สออาดอสาด เสื่อสาด คาดเอว คออาดอคาด อเอวอเอว คาดเอว น้องๆฝึกนะครับ แล้วก็สังเกตดูนะครับว่าในแต่ละคำเนี่ยนะครับ มันมีพยัญชนะอะไรนะครับ ดังตัวอย่างข้างต้นนะฮะ ที่ว่าเขาให้ดูว่ามีพยัญชนะอะไรบ้างเนี่ย จริงๆมันก็มาคู่กันนะครับ พยัญชนะกับสระ เพียงแต่ว่าในหน้านี้เนี่ยเขาจะแยกให้เราฝึกเป็นเรื่องๆไป เรื่องแรกเราก็ดูว่าพยัญชนะอะไร ส่วนเรื่องที่สองข้างหลังเขาก็ให้ดูว่าสระอะไร แต่จริงๆถ้าน้องๆอ่านรวมๆก็สามารถแยกได้นะครับว่าคำนี้ก็มาจากอ่านว่าอย่างไร มาจากพยัญชนะอะไร ผสมกับสระอะไร ซึ่งน้องๆควรจะฝึกให้คล่องแคล่วนะครับ เพราะว่าถ้าน้องๆอ่านได้คล่องแคล่วแล้วเนี่ย น้องๆก็จะไม่ต้องสะกดละ เห็นปุ๊บน้องๆอ่านได้เลย ฉะนั้นถ้าน้องๆเห็นว่าคลิปของครูนะครับ เป็นประโยชน์ก็ ช่วยคลิกไลค์นะครับ คลิกถูกใจนะครับ แล้วก็คอมเมนต์โดยการแนะนำชื่อบอกชั้นที่เรียน แล้วก็ บอกว่า เรียนไปถึงไหนแล้วอย่างไรเข้าใจหรือไม่เข้าใจอย่างไรก็สามารถพิมพ์มาบอกครูได้นะครับ แล้วก็แต่ละคลิปเนี่ยครูจะทำออกมาเรื่อยๆนะ ฉะนั้นถ้าน้องคนไหนอยากจะติดตามคลิปของครูโดยไม่พลาดแต่ละคลิปที่ครูลงไว้ก็กดกระดิ่งกดติดตามครูได้นะ โอเค ถ้าเราฝึกหน้านี้กันเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าต่อไปกันนะครับ